ครับผม สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับผม มื้อนี้นะครับผม ผมจะเปิดสูตรนะครับผม การตัดดอกเห็ดที่จะไปทำเชื้อเห็ดหรือว่าขยายเชื้อเห็ดนะครับผม ในช่องทางของเพจหรือว่ายูทูบของบ่าวพงเพื่อนเกษตรเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ให้สูตรนะครับผม สำหรับช่องของบ่าวพง
ครับผม
นะครับผม เป็นช่องแรกนะครับผมที่บ่าวข้าวปุ้นเปิดสูตรให้พี่น้องนะครับผม
<laughs>
ผมจะแบ่งปันหรือว่าผมตั้งใจที่จะแบ่งปันอยู่แล้ว
ครับ
เด้อพี่น้อง นี่คือบ่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ บ่มีไผบอกสูตรกันง่ายๆนะครับผม
โอ้ ขอบคุณน้องข้าวปุ้นหลายๆครับ ผู้ใดเข้ามานะ
นะครับผม เรามาเลือกดอกเห็ดที่แก่
ครับผู้ใดเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวปุ้นนะครับผม โอเค
นี่นะครับผม เราจะตัดเอาเลยนะครับผม ดอกส่ำนี้นะครับผม สปอร์เห็ดค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ถ้าดอกส่ำนี้เอาไว้ซะก่อนนะครับผม ดอกเท่านี้สปอร์เห็ดยังไม่แข็งแรงพอ เราจะใส่ดอกประมาณส่ำนี้บ่าวพง เดี๋ยวเราจะตัดกันไปเลยเนาะ
บอกเทคนิคการตัดเนี่ยว่าเฮาตัดจั่งใด เอาไว้จั่งใดครับ
ผมจะเลือกตัดนะครับผม ในเชิงอนุรักษ์ก็คือ จะตัดขามันออกไว้เนี่ย มันจะเหลือขาตรงนี้
ครับ
ครึ่งหนึ่ง ครับ
ไม่ขุดเอาไปหมด
ไม่ขุดเอาไปหมด เพื่ออนุรักษ์ เพราะว่าในดอกเห็ด ในขาเห็ด มันมีเชื้อราอยู่ประมาณ 20% เพื่อจะทิ้งไว้ให้เขา
ครับผม ก็ฝากถึงพี่น้องที่ว่าไปเก็บเห็ดอยู่ป่าเนาะ
ครับผม
ก็ทิ้งเชื้อไว้ให้เขาหน่อย
แม่นครับเทคนิคดีๆเลยเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ดอกเท่านี้เราจะเอา
ครับ
นะครับผม ติดฟางแน่ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับ
โอ้ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอ้ยเนาะ สะออน
เจ้าบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อ จะบอกให้สูตรนี้นะครับผม พี่น้องคนใดนะครับผมที่อยู่ใกล้ป่า ใกล้ป่าเห็ดนะครับผม สามารถเอาไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับผม แบ่งปันกัน
ครับผม
นะครับผม สำหรับสูตรนะครับผม หรือว่าผู้ใดนะครับผม หาดอกเห็ดแก่บ่ได้นะครับผม กะมาอุดหนุนบ่าวข้าวปุ้นก็ได้ครับ
ครับผม มีต้นพันธุ์แบ่งปันเนาะ
แม่นครับ มีต้นพันธุ์ มีเชื้อเห็ดด้วย
ครับผม
ครับ มีเชื้อเห็ดที่บรรจุขวดด้วยครับ
ครับผม
นี่
แต่ตอนนี้ยังไม่มี ต้องจองไว้
ต้องจองไว้ครับกำลังเฮ็ดครับบ่าวพง
ครับผม
นี่แหละกำลังสิเฮ็ดนะครับผมแต่ว่าเฮ็ดได้แล้วสามถังบ่าวพง
ครับผม
บ่าวข้าวปุ้นเฮ็ดได้แล้วสามถังนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นเชื้อแฮงนะครับผม
ครับผม
เพื่อจะเอาไปลงต้นกล้าให้พี่น้องเฮานั่นแหละนะครับ จะตัดเอานะครับผม โอ้ ดอกนี่แตกเด้อบ่าวพง
ครับ แต่ก็บ่มีหยังเนาะ
บ่เป็นหยังครับ บ่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลย
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าด ดอกบานๆงามๆ เอาส่ำนี้แกงได้บ่ครับนี่
มันบ่ค่อยแซ่บล่ะครับบ่าวพง
บ่ค่อยแซ่บ
เลยเนาะ แม่นครับ มันจะบ่คือแบบนั้น แบบนั้นมันจะกรุบกรับ กรุบกรับ
กรุบกรับ กรุบกรับเนาะ
แม่นครับ
แกงใส่ผักติ้วเนาะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
เนี่ย เอาใส่หน้าเนี่ย เอาใส่หน้าเนี่ย บานเท่าหน้า
<laughs> บานเท่าหน้าเลยนะครับผม ส่ำนี่ก็เคิ่งตาเลยเด้บ่าวพง
ครับผม
นี่นะครับผม
แค่กองเดียว
แม่นครับผม เอ้า พี่น้องมาเยี่ยมยามตอนนี้ ทางไหน มาจากทางไหนเนาะครับ สวัสดีครับ โอ้มาแต่ศรีสะเกษครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ ผมขออนุญาตเฮ็ดคลิปกับบ่าวพงก่อนนะครับผม มีพี่น้องเฮามาเยี่ยมยามนำ พี่น้องกับแวะเวียนมา
พี่น้องสนใจหลาย
จังซี่นะครับ แม่นครับ นี่
ฝากช่องทาง
ตรงนี้นะครับผม บ่าวข้าวปุ้นจะทิ้งเชื้อไว้นะครับผม เพื่อแบ่งปันคืนธรรมชาติเขานะครับผม โดยที่บ่าวข้าวปุ้นจะเลือกตัดเอาประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ 30 เปอร์เซ็นต์ ควรที่จะเหลือไว้ให้คืนเชื้อสู่ระบบรากครับ ในปีหน้าเขาจะเกิดเห็ดเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งถึงสองเท่าตัว จากดอกหนึ่งที่เราทิ้งไว้อาจจะเกิดในปีหน้าเป็น 10 ดอก บ่าวพงครับผม หรือว่าพี่น้องของเฮาเป็นเกร็ดความรู้เนาะ
ครับผม
เป็นเกร็ดความรู้แบ่งปันให้พี่น้องครับ
ครับผม
ป่ามันจะได้เกิดเยอะๆ
จะได้มีเห็ดกินกันหลายๆ เนาะ
อุดมการณ์เก่าเฮาก็ยังมี
ครับผม
เหมือนจะเป็นการจูงใจหรือว่าแรงจูงใจในการสร้างป่า สร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อทดแทนเนาะ สิ่งที่แบบมันเริ่มเบิดไปแล้ว มันจึงเกิดว่าโลกของเฮามันเริ่มจะ ความสมดุลของธรรมชาติมันเริ่มบ่มีแล้ว มันน้อยลง ครับ สังเกตได้จากอุณหภูมิของปีนี้แตะเข้าเกือบ 40 กว่าองศา
เกือบ 45
แม่นครับ ครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเฮาจะตัดภาพไปตรงที่จะเฮาไปผสมเชื้อเนาะ
ครับผม
บ่าวพง
ครับผม EP หน้าเนาะ
ที่เราจะไปผสมเชื้อกัน
ครับผม
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไป
ครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องข้าวปุ้นหลายๆ ครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ